สวย เอาปืนก่อน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเอา
ด้านบนตัวหนึ่ง
อ่า
ไม่มีไม่มี
อ้าวเฮ้ย
หลังมึงปะ
วาบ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 มันวาบ
เจ็บพอเจ็บมากมีตัว
สวยอิงอิงเอาโกเลย
อ๋อโอเค
เฮ้ยแม่งยิงเข้าหัวกู
สวย อยู่รู้อยู่ไหนไม่รู้เขาเขาเรียกเฮ้ยเขาไปอยู่นี่
Smoke weed smoke weed.
smoke weed ว่ะ smoke weed ด้วยว่ะไอ้เหี้ยเลยนะ smoke weed เลยอ่ะ ไม่เมากันพอดีเหรอไอ้เหี้ย กลางโล่ง เลน่า smoke weed โอ้วิ่ง เฮ้ย สวยอู้
อุ้ยเกือบแล้ว
ดีนะ
อุ้ยเชี่ยชัด ข้างหน้าเออมันกลับข้างหน้า
Hello. Good attempt.
โอ้แฟช
Hi.
เฮ้ยมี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 ฟอร์ดมี
อู้เจ็บหมด
เอาไปเลย กูเชื่อใจ เฮ้ยโอเมนวาร์ปบน
ไปด้านบนด้านบนด้านบน
สวย
โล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 
โอ้โห
วอดาวนะวอดาว
อ่า
ชิบหายแล้วนีออนตาย
ตาย
สองตัวสองตัว
เฮ้ยหลังหลังหลัง อุ้ยเฮ้ยมันหลบมาได้ไงวะน่ะ
โอ้โหแม่งขี้ขวายัดกู เอาตัวเคลียร์ตัวหลังให้ได้ก่อน
ได้ได้
มีตัวมีตัว
One enemy remaining.
เฮ้ยเชียร์เคโอ
นายฟอร์ด
เคโอหลัง
ไอ้เหี้ยแม่งเดิน
ไม่ใช่ฟอร์ด
อุ้ย
Hello, how are you?
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะโอ้โหเหี้ย สะบัดจะโดนอยู่แล้วเมื่อกี้
กูโคตรล้ำอ่ะ
เย็ดโครโคล่ามัชสองถุง
วอดาววอดาววอดาว
อ่ะฮะ ด้านบน อุ้ย ร้อยสิบสี่พี่ พี่จะทำวันโดมาทำไมถ้า damage จะต้นตีนขนาดนี้
ตายแล้วตายแล้ว
สวย
เค โอกูเห็นแค่ เค โอ ในไซต์ตัวเดียวนะ
โอ้เมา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 ไฟหมดแล้วเมาไฟ
หัวเอ้า
เฮ้ย
วอดาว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 
วอดาวดิ
Enemy remaining.
อีกตัวหนึ่งลงมาก
อ้าวเป็นยังไง เช็คไว้ก่อน ไม่รู้ว่าใช่ไหมแต่กูเช็คไว้ก่อน คนเฮียอะไรหันมามองกลางแบบ แบบหันมามองอ่ะ ทันที่กลางไม่เคยมีใครอยู่อ่ะไอ้เฮีย
ว้าว
ขนาดผมยิงไม่เหลือเนี่ย กูดูซ้ายก่อน
อุ้ยแม่กูไปก่อนละ กูไม่รู้กูไปก่อนไอ้เค
โลมันโลแล้วเพื่อนเอามันนี้ดูขวา เออ
อุ้ย
สมองลง
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
Heaven Heaven
สวย
มันจะมีเหรอวะเนี่ยไอ้ห่า
เอ้า
เอ้า ไอ้เหี้ยเคน
มีครับมีมีมี
โอ้ยขวาซ้ายครบแล้วกูหาตำแหน่งให้ละ
ไปละ
เฮ้ย
นี่เห็นตีนิดเดียวเอง
ใกล้มันยิงตีนได้นะเพื่อน
นั่นมันกูเห็นตีมันยึกอ่ะมันยึกอย่างเดียวเลยอ่ะ
ไป
สวย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เข้าสวย
นี่สองคนนี้โหดว่ะ
เก็บได้
เราไม่ต้องป่วย
ขวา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 
ขวาขวาขวาตัวท้ายขวาตัวท้าย ตัวตัวว้าไปเลย ตัวตัวว้าไป
สวย
อุ้ยเฮียอิงโคตรลั่น เจอไปวะ
เหี้ย ล่ะ
ไปก่อนนะ
อุ้ย
อุ้ยเอ้ย เฮียกูเปิดสโมกกันสองรอบกูกล้าสองตัว
โอ้โหแม่งยิงเข้าหัวกูสองเมตรไอ้สัส เจ็บ
เจ้ากูนึกว่าไอ้โกเดี๋ยวสโมให้กูกูจะร้ายจังมันกูโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อิงวิ่งไปอิงวิ่งไปอิงวิ่งไป
ซ้าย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  เฮ้ยไม่ว่ะเฮ้ยอีกนิดนึงเอากลับมาเตะ
ลองลอง
ไม่ต้องห่วง
โอ้โห นี่มันกูได้ไงวะไอ้สัตว์ซ้าย
ตัวนี้ออฟตัวนี้ออฟ
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ย่อหลบย่อหลบย่อหลบย่อย่อ
อย่าเพิ่งโลกไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งโลก สวย
กูลืมกูลืมแต่หูกาล็อกอยู่
ล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่
ว่าน่าจะเอว่ะ ได้สวย
ห้องน้ำสองตัว
สวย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 แป๊บนึง ตาย ไม่ยิงกูหรอกน่าจะยิงมึงแทนละ
ปึ้ง พร้อมเข้าระบอก
พร้อม
ไป
โบเชดโบเชดแม่
ขวา
ขวาด้านหน้า
เจ็ดเจ็ดเข้าแล้ว
เป็นเข้าเร็วนะ เฮ้ยเจ็ดโอเค
ลิงสองตัวเลย
โอ้โห
ตัวนี้ก็ลิงตัวนี้ก็ลิงตัวนี้ก็
ตัว
ค่อยๆเล่นได้ค่อยๆเล่นได้น่าจะอยู่ซ้าย
Hello, motherfucker.
ระวัง under ด้วยกูเฮ้ยเข้าแล้ว
ตัดแล้วตัดแล้ว
กูหนีนะกูเมนติ
ลอง drop drop เลน่า
No
drop เลน่าหาที่ซ่อน
ซีทีหนึ่ง
ไอ้เก้าหลอยซีทีได้อย่าสนอย่า
One enemy remaining.
ไอ้ก้
เฮ้ย
ติดติดตูดไอ้อีกไอ้เหี้ยติดตูดไอ้อีกเออติดตูดมึงไอ้เหี้ย
ลองน้ำกูอาจจะอยู่บนไฟนะเฮ้ยมันหายตัวได้เหรอ
ระวังระวังลงไป
Contract complete.
ไม่ตี
Bring them
ไอ้เหี้ย
ของโลกอีกแล้วอ่ะ
ใช่เกมนี้จะเจอหลายอย่างหน่อย
ไอ้ขวากระสุนก็เหินได้ว่ะไอ้เหี้ยตาย
One
สวย
โอ้มีดมีด
Last player standing.
โอ้โห
One
สวย
โอ้มีดมีด
ยิงทะลุไอ้ก้าวเนียนไว้ไอ้ก้าวอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืน
หลังก่อน
ทั้งวันทั้งคืน
ทั้งวันก็ยังไหวอ่ะ
ตัวข้ามไหนวะ
เดี๋ยวข้ามเนี่ยแหละ
เฮ้ยกัดโดนด้วย
ตายกัดโดนก็เท่ากับตายแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยโดนกัดก็เท่ากับยิงหัว
พวกวันต้องหนีหมดไม่ได้ไม่ได้ฟอร์ดไทยได้นะ
เย็ดแม่เลิกวิ่งยิงดิเย็ดเค
เข้ามาแล้ว
แอบกูพังแอบกูพัง อุ้ยกูโดนเจอตัว
They're blind with fear.
ตาย
ไปตก
อุ้ยโอ้ขี้ขวาไอ้สัตว์เลยหน้าระวังนะ
เราจะไปดาว
เออไอ้เหี้ย
เจอคนปิงเจอคนปิงเจอ
โลโลเจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดแปดโลโลโล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออเหี้ย